เกมเมอร์เกมมิ่ง ณัฐวุฒิ Channel
โอเค นะครับ ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน เลยนะครับ อยู่กับพิธีกรหน้าเด็กเสียงหล่อนะครับ นายณัฐวุฒิ Channel หรือเรียกชื่อเล่นว่าแน็กละกันนะครับ ก็ ผมนะครับได้ทำการซื้อตัวของเลโอเลโอเนลเมสซี่มาแล้วนะครับ ด้วยราคา หกร้อย กว่าบาทนะครับ นี่ดูตังผมนะครับ มีต้องสามสี่สามนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับเลข โอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่าย Division ที่สองไปนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ เรามาเริ่ม Division ที่หนึ่งเลยนะครับ กับ สัปดาห์ที่สองนะครับ ผมโอเค เราไป continue กันเลยนะครับ โอเค เออลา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  โอเคนะครับผม มันจะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ตามสไตล์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิง โอ้โห เมสซี่จะโชว์เทพ เมฟไม่พอครับ ทำไมมันคล้องจองมากเลย เมสซี่จะโชว์เทพ เมฟไม่พอครับ น่าส่งไปให้กับโรเอ้ยณัฐวุฒิไม่ใช่โรนัลโด โอ้โห พูดจนติดปากแหละ ปวดหัวเลย ยิงไม่เข้า โอ้โห มันสกัดได้ มันสกัดได้ เราสกัดได้ มันสกัดได้นะครับ ณัฐวุฒิสกัดได้ มันสกัดได้ อาบราฮัม อาบราฮัม ชื่อโคตรขำเลย อาบราฮัม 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 โอเค เสร็จ เสร็จละครับงานนี้ อือจุบสวยงาม อ้าว เวแล้ว เวแล้ว ปวดหัวเลย วิ่ง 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 ยังไม่ออกครับผม ยังไม่ออก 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 เปิดไปแล้ว เมสซี่ มง อื้อหือ ผู้รักษาประตู super save เลยครับ เมื่อกี้นะครับ โรนัลโดได้บอล เปิดไปให้กับเมสซี่ เมสซี่กับโรนัลโดเป็นคู่กัดกันนะครับ เพราะอยู่คนละทีมกัน อื้อหือ เมสซี่ยิงกัน ยิงไปนะครับ ไม่เข้า ณัฐวุฒิส่งไปให้กับใครวะ ไม่ได้อ่านชื่อช่างมันเถอะ โอ้ ไอ้กาบาวุ้ง มีสติหน่อยเซ่ โอเค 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 I don't to the flower oh yes โอ้ เวแล้ว ปวดหัวเลย ณัฐวุฒิวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปอย่าวายวื่นอย่าวายวืดไม่ใช่ จะวายวืดนะครับอย่าวายวืด
Cleanly. Good stuff. He reads the game so well.
ไอเว น ไปแล้ว วับ สวยงามครับโอ้โหเมสซี่นี่วิ่งโดดเดียวเดียวได้นะครับเมสซี่ยิงอือหือ จะไปไหนของมันวะเนี่ย ปวดหัวเลย ไปแล้ว ผมอาจจะใช้คำของพี่สกิททีวีนะครับผมอาจจะสงวนลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่าเขาอาจจะสงวนหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ใช่สัตว์สงวน โอเคเขาอาจจะสงวนลิขสิทธิ์เขานะครับผมก็อย่าไป ใช้แต่ผมขอใช้หน่อยนะครับพี่สกิทคงจะไม่ว่าเลยนะ โอเคแต่พี่สกิทดูนะ คงจะไม่ดูหรอกพี่สกิททีวีไม่สนใจคน อย่างเราหรอกนะถือเอ้ย ปวดหัวเลย แต่ถ้า
Given away. Good challenge.
มีใครมาร้องลุงร้องเรียนก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมพูดจนติดปากแล้วนะครับเพื่อนกับเพื่อนนะฮะไอ้ ปวดหัวเลยประมาณนี้นะครับ ณัฐวุฒิเปิดไปให้กับใครไม่รู้ช่างมัน ขี้เกียจพากอะอือหือมันยังรับได้ ถือว่า สุดยอด สุดยอดเลยล็อกเนี้ยยิงไปแล้วไม่เข้าโอ้โหหมดเวลานะครับ หมดเวลานะครับหมดเวลานะครับ ณัฐวุฒิณัฐวุฒิณัฐวุฒิหลอกสวยนั่นไงหลอกสวยจน พลาดเลย พลาดเลย โอ้โห โอ้โห สกัดอยู่ในอันนี้เลยปวดหัวเลย เวลา แวบ แวว อยากกินแห้วกินแห้วไหมกินแห้วไหมกินแห้วไหมจ้ากินแห้วไหมกินแห้วไหมจ้ากินแห้วไหมจ้ากินแห้วไหม เมสซี่ยิงเข้าไป นะครับอาจจะมีเสียงตุบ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 นิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับขอเป็นจังหวะเลยทีเดียวอ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้เมื่อกี้อ่านว่าซูซูกิ ตัวเอ้ย ปึ๊บเมสซี่ยิง เข้าประตูไปอย่างสวยงามครับดูภาพช้าครับ ดูนะครับณัฐวุฒิส่งยาวไปให้กับเมสซี่ครับเมสซี่เกือบรับไม่ได้นะครับเมสซี่ก็เลยตัดใจยิงอือหือไซไซไซ ไซนะครับดูครับไซครับ อือหือ ไซก้อยนะครับผู้รักษาประตูของฝ่ายตรงข้าม ปัด ได้แต่ก็ บอลก็ไซเข้าประตูนะครับโรนัลโดสกัดได้ โรนัลโดยังเป็น กัปตันอยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับโรนัลโด เดี๋ยวคงจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตอนที่ถ่ายเนี่ยโอเค ตอนที่ถ่ายคลิปต่อไปนะโอเค ก็ ไปเลยเฮ้ยเลยเฮ้ย เออ ปวดหัวเลย
Well intercepted.
อืม ว่าจะซื้อนอยเออร์มาเป็นผู้รักษาประตูแต่ก็ไม่อ่ะเราต้อง เน้นเรื่องการบุกก่อนดีกว่าเน้นเรื่องตั้งรับนะครับเพราะตั้งรับเลยเราก็จะไม่ได้ประประตูอะไรนะครับผมต้อง บุกก่อนนะครับผมโอเค ลาบาโวทำบอลเสียครับณัฐวุฒิไปช่วยไม่ได้นะครับ วอสเตอร์วอสเตอร์ได้บอล อือทำบอลเสียแล้ว
Passed inside.
ทำบอลเสียแล้วไว้ให้กับอะไรวะ วัวแลนด์โวเมืองวอหรือเปล่า เมืองวอ ตืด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 เอ้ยไม่ใช่เกมเศรษฐี เล่นจน เบลอแหละ ปวดหัวเลย โอเค วูฟอร์ด วูฟอร์ดโรนัลโด โรนัลโดสกัดทีสวยงามโรนัลโด ส่งมาให้กับเมสซี่เมสซี่เมสซี่อือหือ ว่าจะโชว์เทพนะครับเมสซี่ของเรา ชนะนะครับสองศูนย์นะครับ เมสซี่ยิงนะครับเมสซี่ก็เลยเป็น Man of the Match เลยนะครับ Man of the Match ไม่ใช่ Man of the Match โอ้ย โอเคเป็นไรวะเนี่ยทำไมวันนี้มันมึนอี โอ้ถูกนำเลยไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ดีเหมือนกันนะครับโอเค ก็มันน่าจะมีแบบเล่นออนไลน์เนาะเฮ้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  นะครับ กัปตันต้องยกให้กับเมสซี่มันครับ คลิปนี้เลยนะฮะยกไปเลยนะ ผมได้เปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับ ห้าสามสองครับห้าก็คือกองหลังห้า ห้าตัวนะครับสามก็คือกองหลังสามตัว สองก็คือกองหน้าสองตัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับโอเค ก็ อืมอืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับเพื่อให้ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆที่ดีต่อไปนะครับ นะครับผมโอเคก็ อย่าลืมไปติดตามชมคลิปเก่าๆคลิปหลังๆนี่ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ ขอให้สนุกกับการดูนะครับบ๊ายบายครับ